Run.
ไม่สู้เหรอ มาเลย มาเลย มาเลยสู้มาเลยบอกเลยบอก เอาสิเอาสิ เอาสิมา สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันนะครับในเกม Truck of Europe สาม นะครับช่อง max Peeranat v.2 แล้วกันนะครับวันนี้ก็มาวิ่งในหน้า isuzu แล้วกันนะครับอันนี้ก็หน้ายังไม่ได้ล้างเลย หมายถึงหน้ารถนำไปเจหน้าคน <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไป รับงานแล้วก็ไปส่งของกันนะครับโดยใช้พ่วงตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวเรายังไม่รับงานก่อน เราจะไป อันนี้ก่อนเราจะ ไปยังไงล้างรถก่อน เรียบร้อยก็ มีรถไฟด้วย ทำงานกันเลย ในนี้เวลาในเกมก็ช่วงเช้าพอดีโอเค สวยเลย ใช้เวลาไม่ถึงค่ำ ไปครับผมไป ยิงยาวนะครับผมยิงยาวกัน ติดตามน้องเอิร์ธด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วนะ แล้วนะ วิ่งกันไปยาวๆนะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ทางสวยใช่ไหม ผมก็แจกใน TikTok ทางเนี้ยแล้วก็มาตัดตัดด้วยเองเก้าต่อสิบหกนะจะพอดี โอ้ยสุดยอดเลยดี ยังไงยังไงอย่าลงล่างอย่าลงล่างโอเค รถอยู่ ถ้าจะหนักน่าดู ไปสู้เหรอ
Run.
มาเลย มาเลย มาเลยสู้มันเลยบอกเลยไม่กลัว เอาสิเอาสิ เอาสิมามา ยังไง ยังไงที่หน้าเรียบร้อย เรียบร้อยเลยทั้งเข้าเรียบร้อยชน เรียบร้อยไปหนึ่งป้าย บอกแล้วไม่อยู่เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เฮ้ยเกือบเนาะ ทำฉันทำไมเหรอ เรียบร้อยทางเล็กลงเนี่ยแข่งกันไม่ได้แล้ว โอ้ไม่นะโง่ชิ้นดีเลยอีโง่งี้ ก็ไม่ถึงที่มาแล้ว ที่มาอยู่ด้านหน้านี่เอง ส่วนนี้เหรอ ขออนุญาตนะครับพูดความในรายการนะครับขอโทษขอโทษ เราไปส่งงานกันเลย มาวันนี้อยากลองดูอ่ะ ลองถอยเข้าดูได้ไหม มามาท้าทายตัวเองเลยว่าได้เปล่า ไม่ได้ไม่ต้องส่งวันนี้ ขออนุญาตเล่นเป็นบุคคลบุคคลนี้แล้วกัน มาแล้วมาแล้ว ได้เฉย เลเวลสิบเจ็ดแล้วครับผม สุดยอดตบมือด้วย อ่า ได้มาสามพันเจ็ดโอเค เป็นไงล่ะ skill การต่อยผมบอกแล้วทำได้ทำยาก <laughs> โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับการรับชมทุกท่านแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุก ให้ทุกท่านได้กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ